สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิกตู้เย็นออกมาแล ยังไข่จนเต็มแอ ต้องหยิบออกมามั่งเซหน่วย วันนี้จิทำไข่เจียนให้กินเด้ ไข่เจียนเรามันต้องไม่ธรรมดาแหละเนาะ ถ้าธรรมดานั้นโลกไม่จำเด้ เรายังของดีจากรนเรา นี่เขาเรียกว่าเห็ดแครงแล้วแหละ แล้วที่ใดเทเห็ดแครงริบพันนี่ ก็เบอเทรนเขาตากแดดตากแห้ง แล้วก็ใส่ถุงส่งมาให้ ปือยามเทจิเอามากินพันนี่ ก็ต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อน ให้มันบานๆ ให้มันพองๆ ให้มันออกมาเป็นรูปเห็ดก่อนแหละ ขามีนั่นโยมากะสัตว์อีไรก็ไม่รู้เนาะ แช่น้ำเอาไว้ก่อน พลางๆ คราวๆ กัดมาตอกไข่แล้วแหละ ตอกลงไป หนึ่ง สอง สาม เซแมดแล้วแหละ พอตอกไข่เสร็จนั้น เราก็ตั้งเอาไว้ก่อน แล้วกัดลองไปแลเห็ดที่เราแช่น้ำไว้ แลตอนนั้นบานออกมาแล้วสูเอ้ย ที่นั่นกัดเรากัดเอาเห็ดขึ้นมาบีบน้ำออกให้หมดเนาะ บีบน้ำออก แล้วกัดโยนลงไปในถ้วยที่ใส่ไข่นั่นแหละ ค่อยๆ บีบ ค่อยๆ บีบเนาะ ให้มันแห้งๆ ให้มันน้ำออก แล้วก็ใส่ลงไปพันนี่ ที่นั่นก็ปรุงยะแล้วแหละ ยังอีไรก็ใส่ลงไปเนาะ น้ำมันหอย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำผึ้งใส่แล้วแต่แหละ เรานั้นไม่ใส่น้ำผึ้งที เพราะว่าเราไม่ชอบกินหวานแรงเนาะ เห็ดนั้นหวานอยู่แล้ว ลองชิมแลก็ได้ เอานิ้วแปลดแลมั่งอีดว่าอีหรอยแล้วมีเนาะ ที่นั่นก็ตี ตี ตีให้เข้ากันดีแล้วแหละ ตั้งน้ำมันให้ร้อน เทไข่ลงไปพันนี่แล้วแหละ นั่น ฟูดีจะวาด หอมครุยจะวาดสูเอ้ย แลตอนนั้น หอมไข่หอมเห็ดนั่น ที่นั่นก็เอาเจียนสีตักไข่ออกมาไว้รอบๆ เนาะ ให้มันสุกทั่วๆ แล้วก็ค่อยๆ พลิกพันนี่ พลิกให้งามๆ ตามใจสูแหละ ชอบพันไหน ชอบนิ่มๆ ชอบเกรียมๆ หรือว่าชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็ได้ อร่อยเหมือนพิซซ่าลู เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามแล้วแหละ ท่าอีไรโยลาว ตักข้าวมายาแล้วแหละ กินไข่เจียนเห็ดแครงบ้านเรา หรอยจะวาด